พี่เอกพี่
อืม
iPhone เนี่ยสัญญาณขึ้น สี่จี ไม่ขึ้น ห้าจี เป็นเพราะอะไร
คือไม่ขึ้น ห้าจี เลยอย่างนี้หรอ ก็ไปทีละเรื่องก่อนนะ อย่างที่ หนึ่ง ตัว iPhone อ่ะไม่รองรับ ห้าจี ก็คือตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด ลงมา iPhone X iPhone แปด เจ็ดอันเนี้ยก็คือเป็น สี่จี หมด ก็คือ iPhone ห้าจี เนี่ยจะเริ่มที่ iPhone สิบสอง ขึ้นไป ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่ซิมอะไรก็แล้วแต่เราใส่ซิม ห้าจี ใส่ซิมอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายมันจะได้สูงสุดแค่ สี่จี ถ้ามันต่ำกว่า iPhone สิบสอง อันนี้กรณีที่ หนึ่ง กรณีที่ สอง คือถ้าเกิดเราใช้ iPhone สิบสอง ขึ้นไปแล้วนะ แต่เราไม่ได้ไปตั้งค่าเป็น ห้าจี มันก็จะวิ่งเป็น สี่จี อยู่ดีอ่ะมาดูที่การตั้งค่านะที่สองนะ อันที่ สาม ซิมหรือผู้ให้บริการเครือข่ายยกอย่างเช่นเราใช้ iPhone สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ที่เป็น ห้าจี แต่ซิมที่เสียบเข้าไปในเครื่องของเราเนี่ยมันเป็น สี่จี ไม่รองรับ ห้าจี นั่นแปลว่ามันก็จะขึ้นแค่ สี่จี เช่นเดียวกันก็ต้องไปดูว่าซิมเราเป็น ห้าจี ไหม อันถัดมาคือถ้า iPhone ของเราเน่ะเป็น ห้าจี แล้วแล้วก็ซิมก็เป็น ห้าจี ด้วย ก็อาจจะมีโอกาสอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราอาจจะไปกดเปิดโหมดประหยัดพลังงาน เพราะเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่ iPhone เนี่ยมันเปิดโหมดประหยัดพลังงาน ถ้ามันเป็น ห้าจี เนี่ยมันจะปรับมาเป็น สี่จี อัตโนมัติเพื่อประหยัดพลังงานเพราะ ห้าจี ใช้พลังงานเยอะกว่า แล้วก็เหตุผลถัดมาก็อาจจะเป็นที่การขัดข้องระบบของโทรศัพท์เรา อันเนี้ยเราต้องรีเซ็ตเครือข่ายลองรีเซ็ตเครือข่ายปิดเปิดเครื่องอะไรเงี้ยก่อนนะ แล้วก็อันสุดท้ายคือถ้าเกิดเราทำทุกอย่างแล้ว iPhone เราก็เป็น ห้าจี ซิมเราก็เป็น ห้าจี เราไม่ได้เปิดโหมดประหยัดพลังงาน แล้วเรารีเซ็ตรีสตาร์ทแล้วมันก็ยังไม่เป็น ห้าจี อาจจะมีปัญหาเรื่องซิมเรื่องเครือข่ายก็ต้องติดต่อศูนย์บริการโทรเข้า call center ของศูนย์บริการที่เราใช้บริการอยู่ประมาณนี้